อ่ะสวัสดีทุกคนนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันใน Autobigcar นะเอาวันนี้เราจะพามาดูคันนี้ มาเปลี่ยนอัปเกรดนิดนึงนะ เป็นวิทยุ กับอ่าจอหลัง จอหลังมันมีปัญหาเรามาเปลี่ยนนะฮะ นี่ แต่ไม่ได้รับนะครับผม นี่รถพวกพวกกัน ข้างหลังเป็นจอจอคอม สิบเก้า นิ้วนะ อาการคือจอมีปัญหาจอฟิล์มมันลอกก็เลยอัปเกรดเปลี่ยนมาเป็นจอตัวใหม่ตัวนี้ สิบเก้า เหมือนกัน มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ไหนเอาเลื่อนลงหน่อยสิ เลื่อนลงได้ปะ
ต้องเปิดกุญแจก่อน
อ๋อต้องเปิดข้างหน้า อันนี้เป็นกั้นห้องเนาะ แล้วก็อีกอันคือเปลี่ยนวิทยุนะฮะ จากเอ่อ จอตัวนี้นะรุ่นเก่านะครับ แครอลเหรอ แครอนนะฮะ เป็นเหมือนกันอาการเดียวกันฟิล์มลอก ฟิล์มหน้า touch screen ลอก ก็เลยเปลี่ยนเป็น Android ดีกว่านะ แปดนิ้ว อัปเกรดเป็นตัวนี้นะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ แล้วข้างหลังก็เป็นมอเตอร์นะ ต้องรื้อมานิดนึงนะ เพื่อจะเปลี่ยนทีวี แล้วก็พวกเดินสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ใหม่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น รุ่นที่เป็น อะไรนะ สาย วี จี เอ อัปเกรดตัวสายคอมใหม่ก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะก็เปลี่ยนเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็สามารถใส่ Selector ได้นะ Selector คือตัว เราจะเสียบโน้ตบุ๊กข้างนอกกับ เราจะใช้วิทยุเนี่ย เป็นสอง Input แต่ว่า จอคอมมันมีแค่อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ เส้นเดียว เราก็จะซื้อใส่ Selector เพิ่มนะ ก็มีประมาณนี้กับคันนี้ฮะ Volkswagen เปลี่ยนเป็นจอ Android นะ จอรุ่นเก่าเขาไม่ใช้กันแล้วนะ จอหลังอัปเกรดแค่นั้นเอง จอ สิบเก้า นิ้ว ใช้แค่ชุดหน้าชุดเดียวนะฮะ มันก็เลยใหญ่พอสมควรไม่มีปัญหาอะไร กับรถคันนี้นะครับ Volkswagen คาราวาน นี่โฟล์คันนี้คันนี้เป็นสีขาวนะ ไม่ได้ติดแก๊สนะครับ รถเดิมๆ รถรถดี รถหนาหนาปากเลย ลองหาเล่นกันดูราคาไม่แรงครับ ประมาณสองแสนประมาณนั้น รถหนักนิดนึง แต่ว่าระบบความปลอดภัยมันสุดๆอยู่แล้วฮะ โฟล์ รุ่นใหม่ก็สวยนะ ที่เป็น ไฟฟ้าก็ดี อันนี้ประตูสองข้างด้วย แจ่มไปเลย แต่รถมันหนักนิดนึง ถ้าใครอยากเอาไปใช้ส่วนตัวก็ได้ครับ มีปัญหา คือเรื่องหลังคาอย่างเดียวหลังคามันตก รุ่น เก่าๆมันจะตกนะ จะเป็นบูทรองพอร้อนมากๆพอหมดอายุมันมันจะ ตัวหลังคากับตัวเกี่ยวมันจะหลุดออกจากกัน เนื้อเสียตรงนี้แค่นั้นเลยทำหลังคาใหม่จบ นะอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับ Volkswagen อัปเกรด อ่าจอ สิบเก้า นิ้ว แล้วก็จอ Android เอาไว้ดูหนังฟังเพลง Netflix อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะสวัสดีครับผม